ปีหน้าถ้าคุณยังไม่ทำ1ใน 5 สิ่งนี้นะ คุณตกขบวนและรายได้พังแน่ อันที่ 1 คุณต้องมีรายได้มากกว่า 1 ทางได้แล้ว คุณรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เราหารายได้ได้ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นทำคอนเทนต์แล้วได้เงินทำนายหน้า คุณต้องมีรายได้มากกว่า 1 ทาง 2 ต้องมีช่องของตัวเอง ต้องมีคอนเทนต์ของตัวเอง คุณต้องตั้งตัวเลยว่าฉันเป็น KOL ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ 3 ทุกอย่างที่ใช้หรือไปในชีวิตควรได้เงิน ไม่ว่าจะซื้อของมาต้องทำเงินได้ทำนายหน้า ไม่ว่าจะไปเที่ยวทำนายหน้าห้องพักได้ ทุกรูปที่ถ่ายมาจากเที่ยวทำเงินให้คุณได้ ทุกการใช้ชีวิตต้องทำเงินเพิ่ม อันที่ 4 พอมีช่องของตัวเองแล้ว คราวนี้ลองเริ่มเฉพาะเจาะจงทำให้ช่องของคุณเป็น KOL แบบเฉพาะเจาะจง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพที่กำลังมาหรือเรื่อง eco ต่างๆ ที่หน่อยเคยพูดไปแล้ว ลองดูเพราะสิ่งนี้จะทำให้คุณสร้างตัวได้แบบยั่งยืน ไม่ใช่แค่ฉาบฉวย 5 คุณต้องมี digital product ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอีบุ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องมีให้ได้เพราะสิ่งนี้ทำเงินให้คุณอัตโนมัติได้ แม้คุณไม่อยู่บ้านหรือกำลังเที่ยวอยู่เหมือนนี่หน่อยตอนนี้อยู่เซี่ยงไฮ้ก็คือเงินเข้าตลอดเวลาเพราะเรามี digital product ทุกคนต้องเริ่มได้แล้ว ใครที่สนใจนะคะ อยากรู้เพิ่มเติมอยากเรียนเพิ่มเติมพิมพ์สนใจมาได้เลย